ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
โอเคนะครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านที่น่ารักเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยต้องขอชี้แจงเรื่องของ Discord กันก่อนนะครับผมนะสำหรับใครที่กำลังมองหาเพื่อนเล่นนะครับผมนะไม่มีเพื่อนบ้างแล้วก็หาเพื่อนไม่เจอบ้างนะครับผมนะโซโล่คนเดียวมาตลอดนะครับผมนะใครที่อยากหาเพื่อนแนะนำ Discord ของพี่เลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำเผ่าต่างๆ หาเกาะลับนะครับผมนะหาเฟืองนู่นนี่นั่นเป็นการตีกระจกคาตาคนลุงคุลิไม่ว่าจะเป็นเจ้าทะเลนะครับผมนะหรือว่าทำภารกิจอื่นๆหรือว่าอีเวนต์อื่นๆก็สามารถเรียนเชิญได้ที่ Discord ของพี่เลยนะครับผมนะลิงก์ Discord เนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะหรือว่าใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับผมนะสามารถร่วมจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมโอเคในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาจัดอันดับเผ่าที่เก่งที่สุดนะครับซึ่งจะบอกงี้นะครับว่าเผ่าที่ตื่นทั้งหมดเนี่ยนะครับผมนะมันเก่งทุกเผ่าอยู่แล้วแต่ว่าในความเก่งเนี่ยมันก็ต้องมีความกากเป็นธรรมดานะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าเผ่าไหนเก่งสุดเผ่าไหนกากที่สุดนะครับผมนะไม่ใช่เป็นดราม่าว่าเฮ้ยพี่เผ่านี้มันไม่เก่งหรอคือมันเก่งนะครับผมมันเก่งทุกเผ่าแต่ว่าในความเก่งเนี่ยมันก็ต้องมีกากถูกไหมฮะไม่ใช่ว่ามีเผ่าไหนที่มันเก่งแล้วโคตรเก่งโคตรเก่งไม่ใช่นะครับผมนะในเมื่อมันมีความเก่งมันก็ต้องมีความกากนะครับผมนะมีคนดียังมีคนชั่วเลยคุณผู้ชมฮะและอย่างหนึ่งนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เป็นความคิดส่วนตัวของพี่นะครับผมนะผิดถูกยังไงขออภัยด้วยละกันนะครับผมผู้ชมนะอย่าพาทัวร์มาลงว่าเฮ้ยเผ่านี้ไม่เก่งหรอไม่ใช่นะครับผมนะมันเก่งทุกเผ่าแต่ว่าในความเก่งมันก็ต้องมีความกากนะครับคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับผมนะถ้าไม่ถูกใจใครนะครับผมนะคอมเมนต์ด่าได้แต่อย่าด่าแรงนะครับผมนะฮะก็คุยกันดีกว่านะครับผมนะบอกกันดีๆก็ได้นะครับคุณผู้ชมกลัวโดนด่าเหลือเกินนะครับผมนะทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นกระแสอยู่นะครับโอเคไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดอันดับกันเลยนะครับผมนะเริ่มแรกกันที่เผ่ามิ้งกันก่อนนะครับผมนะฮะเผ่ามิ้งเนี่ยพี่มองว่าเป็นเผ่าที่กากที่สุดในบรรดาเผ่าตื่นแล้วนะครับผมนะฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่มันไม่เก่งหรือเปล่าคือมันเก่งนะครับผมนะแต่มันน่าจะเก่งไม่เท่าทางด้านของหกเผ่าที่เหลือนะครับผมนะเผ่าที่เหลือเนี่ยน่าจะเก่งกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเพราะว่ามันมีแค่ความไวเท่านั้นนะครับผมนะถึงแม้มันจะมีพายุซึ่งพายุตรงนั้นนะครับผมนะมันก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ที่มันจะแบบโอ้โหน่ากลัวขนาดนั้นนะครับผมนะก็เป็นเผ่าที่แบบว่าเวลาจะตายทีก็คือวิ่งหนีได้เลยนะครับผมนะและสำหรับใครนะครับผมนะที่มองว่าเผ่ามิ้งมันเก่งขนาดไหนเนี่ยนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะมันอยู่ปานกลางมันอยู่กลางมันอยู่พอใช้ได้มันอยู่เก่งอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับผมนะต่อมาเป็นเรื่องของเผ่ากูลนะครับผมนะฮะพี่ให้มันอยู่ในระดับของพอใช้ได้นะครับผมนะฮะเป็นหนึ่งในสามเผ่าที่โกงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมซึ่งส่วนตัวเคยเจอมาแล้วนะครับผมนะเคยสู้ด้วยแล้วโอ้โหสู้ยากมากนะครับผมนะฮะคือ skill ที่เรากดค้างเนี่ยคือเราไม่สามารถกดค้างได้เลยนะครับผมนะเพราะว่ามันมีอีกงอีกาตัวหาอะไรก็ไม่รู้แม่งมาจิกนะครับผมนะทำ damage ได้นะครับผมนะทำให้จอเรามืดอีกต่างหากนะครับผมนะแถมกับการที่เราต้อง slow ด้วยโอ้โหเดินไม่ออกจ้าสรุปเลยแล้วกันนะครับผมนะเป็นเผ่าที่แม่งโคตรโกงเนี่ยโกงจริงๆเลยนะครับผมนะโอ้โหอันนี้พูดจากใจเลยฮะต่อมาเป็นเผ่ามนุษย์กันบ้างนะครับผมนะฮะเผ่านี้บอกเลยว่าเก่งขนาดที่ว่ามีฉายาตั้งให้เลยนะครับผมนะฉายาสันนิบาตแดกคอนะครับผมนะคืออยากจะถามว่ามึงเป็นอะไรก่อนนะครับผมนะมึงไปโดนตัวไหนมานะครับผมนะคอขยับงอแงกงอแงกนะครับผมนะแถมไม่พอมีมุงมีมือที่แบบมึงมึงซอมบี้ปะเนี่ยนะครับเออคือแบบอย่าไปซีเรียสนะครับผมนะพอดีพี่แซวเผ่าเล่นนะครับผมนะบอกก่อนเลยว่าเผ่านี้เป็นเผ่าที่เก่ง มากๆนะครับผมนะเก่งในอันดับที่แบบว่าติดอันดับหนึ่งในสามเลยนะครับผมนะอยู่ในอันดับที่เก่งนั่นเองนะครับผมนะฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่เผ่ามนุษย์มันเก่งกว่าเผ่ากูลขนาดนั้นเลยเหรอคือมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมนะฮะอาจจะควบคู่กันมาแต่แบบอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันนำกันอยู่ก็อาจจะเป็นเรื่องของ damage นะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับผมนะที่ทำให้มันอยู่ในระดับของคำว่าเก่งนะครับผมนะฮะก็เก่งกว่าเผ่ากูลนิดหน่อยละกันนะครับผมนะฮะถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะพี่เชื่อว่าหลายคนอาจจะเชียร์เผ่ากูลอยู่แต่ว่าส่วนตัวพี่มองว่าทางด้านของเผ่ามนุษย์เนี่ยมันก็เก่งอยู่เหมือนกันนะครับผมนะไม่ใช่ว่ามันอ่อนด้อยหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะครับถัดมาเป็นทางด้านของเผ่าไซบอร์กหรือว่าเผ่าหุ่นยนต์กันบ้างนะครับผมนะฮะเผ่านี้นะครับผมนะพี่ยกให้เป็นระดับความกากเลยแล้วกันนะครับผมนะโดดเด่นเรื่องของความสวยเท่านั้นนะครับผมนะฮะความโหดความฮาเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะครับถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งทุกเผ่าแหละนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้กูค่อนข้างอธิบายยากเหลือเกินนะครับผมนะเพราะว่าจะอันดับไปแล้วก็ไม่รู้จะโดนทัวร์ลงหรือเปล่านะครับก็นั่นแหละนะครับผมนะค่อนข้างที่จะอธิบายยากนะครับผมนะคือเผ่าทุกเผ่ามันก็เก่งหมดแหละนะครับผมนะแต่ในเรื่องของความที่มันเก่งกว่าเนี่ยมันก็มีบางเผ่าที่มันเก่งกว่าจริงๆนะครับผมนะแต่เผ่าไหนที่มันเก่งน้อยก็ถือว่ามันเป็นเผ่าที่กากละกันนะครับผมนะเป็นการจัดอันดับเฉยๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เก่งทุกเผ่าเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งเผ่าไซบอร์กนะครับผมนะฮะมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นไม่ใช่มี skill ที่เอาไว้ไล่ล่าอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะฮะมันก็มีความถึกทนของมันอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ โอ พี ขนาดนั้นนะครับส่วนเรื่องของ damage นะครับผมนะมันก็ทำได้ดีอยู่นะครับผมนะแต่มันจะโดดเด่นในเรื่องของการฟาร์มซะมากกว่านะครับผมนะฮะแล้วก็เรื่องของการโดนลุมก็อาจจะดีไม่น้อยเลยแต่ว่ามันถ้าเทียบกับเผ่าอื่นมันก็คงไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมเหลือสองเผ่าสุดท้ายแล้วนะครับผมนะฮะพี่ขอเป็นทางด้านของเผ่าสกายกันก่อนละกันนะครับผมนะความเก่งของเผ่าสกายนะครับผมนะอยู่ในระดับความปานกลางนั่นเองนะครับผมนะฮะถามว่าเก่งขนาดไหนก็เก่งมากๆอยู่เหมือนกันนะครับผมนะรองจากเผ่ากูลเลยนะครับซึ่งเผ่านี้นะครับผมนะฮะมีความโกงมีความเกรียนอยู่นะครับผมนะฮะมีเอฟเฟกต์ติดตัวนะครับผมนะเมื่อเข้าใกล้ศัตรูเนี่ยจะเป็นการแบบเออสยบศัตรูให้อยู่กับที่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเผ่านี้มันก็มีความโกงอยู่เหมือนกันนะครับผมนะถ้าเล่นกับคู่กับผลโมจงโมจิเนี่ยนะครับผมนะก็สามารถที่จะ combo ได้ง่ายเลยนะครับคุณผู้ชมฮะแถมยังบินได้ด้วยนะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งเผ่าที่อันตรายนะครับผมนะฮะส่วนมากคือไม่อยากจะสู้ด้วยหรอกนะครับผมนะเพราะว่าแม่งโกงจริงนะครับผมอะไรประมาณนี้และสุดท้ายสุดนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งในเผ่าที่โกงที่สุดนั่นเองนะครับผมนะก็คือเผ่า Fisherman นะครับซึ่งเผ่านี้นะครับผมมาบอกเลยว่าเป็นเผ่าที่ทำมาแม่งโคตรสมบูรณ์แบบนะครับผมนะมีทั้ง barrier เกาะน้ำนะครับผมนะฮะรวมไปถึง damage ต่างๆนะครับผมนะฮะที่ทำได้ก็ติด slow ด้วยนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้หมัดดาบปืนนู่นนี่นั่นนะครับผมนะโดน damage ปุ๊บเนี่ยครบสี่ฮิตคือสามารถ slow ศัตรูได้เลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแทบจะเดินไม่ออกกันเลยทีเดียวบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเผ่าที่น่ากลัวแล้วก็โกงมากๆนะครับผมนะฮะความ slow เนี่ยมันคือความน่ากลัวที่แท้จริงของเผ่ามนุษย์เงือกเลยนะครับผมนะฮะโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะฮะชื่นชอบกันบ้างหรือเปล่าถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับผมนะฮะถ้าไม่ถูกใจหรือว่าขัดแย้งกันตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝาก Discord ของพี่ด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่กำลังมองหาเพื่อนเล่นหรือว่าไม่มีเพื่อนช่วยทำเนี่ยสามารถร่วมจอยไป Discord พี่ได้เลยนะครับผมนะฮะไปหาเพื่อนช่วยทำกันได้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมนะฮะโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.